สวัสดีครับ พบกันกับ Crypto Technical นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงในส่วนของตัวLUNA ตัวเก่ากันบ้างนะครับ LUNA 4 นั่นเองนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก็ยัง มาทวนเกี่ยวกับเรื่องของตัว LUNA เวอร์ชันใหม่นะครับ ที่เมื่อวานเนี่ยนะครับ ก็ได้ ให้แนวทางนะครับว่าไอ้ทิศทางที่มันจะมีการเคลื่อนตัวเนี่ยก็จะมี การ sideway นะครับไปสักระยะหนึ่งหรือว่าเป็นการ sideway นะครับ ไปสักพักนะฮะแล้วก็มีการดีดขึ้นไปนะครับมีการเบรกตัวแนวต้านที่ 6.64 นะครับผมหรือนะครับมีการ sideway สักพักหนึ่งแล้วก็มีการเบรกแนวรับนะครับในส่วนของตัว แนวต้านแนวรับนะครับที่ 2.26 นะครับนะฮะก็ เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าตอนนี้มันเบรกออกมา ทะลุทะลวงนะครับทั้งตัวแนวรับที่ 6.26 นะครับแล้วก็ตัวโซนที่เราได้ให้ไว้นะครับเบรกมาหมดเลยทุกอย่าง นะฮะต่ำสุดของโซนเนี่ยนะครับอยู่ที่ 5.6 แล้วก็กำลังลงมาเรื่อยๆนะครับกำลังลงมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะคนที่ถือยาวก็แน่นอนอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ก็ยังไม่ต้องเข้านะครับอยากถือยาวเนี่ยก็รอไปก่อนนะฮะ ทีนี้เนี่ยนะตอนนี้มันจะไม่มีแนวรับตรงไหนแล้วนะครับนอกจากโซนฟิโบที่ผมลากเอาไว้นะครับก่อนหน้านั้น นะลากเอาไว้ก่อนหน้านั้น นะครับ ตอนนี้นะครับมันเข้าสู่โซนฟิโบแล้วนะครับ ถ้าเบรกไปที่ 2.5 โทษทีนะครับ ขออภัยนะฮะ 5.24 นะครับ ขณะนี้นะครับก็เบรกไป เบรกตัว 4.78 ไปแล้วนะครับนะฮะราคาที่มันวิ่งลงมาต่ำสุดเนี่ยอยู่ประมาณ 4.51 เนี่ยนะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้นี่โมเมนตัมของตัว RSI นะครับตัว Awesome Oscillator เนี่ยนะครับก็ชี้ชัดว่า มันยังเป็นขาลงที่ยังไม่จบนะครับ นะยังเป็นขาลงที่ยังไม่จบก็จะเห็นได้ว่าตัว Awesome Oscillator เนี่ยครับมันมีการตัดกับตัวเส้นค่าเฉลี่ยนะครับแล้วสถานะเนี่ยมันส่งสัญญาณสีแดงนะครับทิศทางมุ่งลงเช่นเดียวกับตัวเส้น SMA 14 นะครับเส้นสีเหลืองนะครับเช่นเดียวกันนะครับกับตัว RSI นะครับที่ มันมีการตัดลงมาก่อนหน้านั้นนะครับนะแล้วก็ทิศทางเนี่ยนะครับพุ่งลงนะครับ มีการพุ่งลงสวิงขึ้นไซด์เวย์อยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ร่วงหล่น นะครับ นะประกอบกับตัวเส้นค่าเฉลี่ย SMA 14 เนี่ยก็มีทิศทางมุ่งลงด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นสัญญาณ confirm นะฮะถ้าว่าตามด้วยระบบที่ผมเคยนำเสนอก็คือจะเป็น triple confirm นะครับนะมันก็ตรงตามระบบ triple confirm ก็คือว่ามันเป็นการ confirm ที่ว่าเป็นขาลงนะครับถ้าเอาณตอนนี้นะครับ เอาณตอนนี้จริงๆมันก็ confirm ได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะนะครับผมเนี่ยฮะ เมื่อวานเมื่อวันก่อนนะครับวันที่5วันที่6วันที่5นะครับ ช่วง ประมาณสัก 7 โมงเช้า 11 โมงเนี่ยครับเมื่อวานนะครับไม่ใช่วันก่อน เนี่ยนะครับ เพราะว่าทำไมฮะตัวแท่งสถานะเนี่ยนะครับอันนี้เป็นแท่งไฮเคนอาชินะครับ สถานะของแท่งเนี่ยเป็นสีแดงแล้วก็ ส่วนหัวของมันเนี่ยนะครับถูกตัดกับเส้น SMA 8นะครับเป็นเส้นสีเหลืองเข้มๆเนี่ยนะฮะ ตัดลงนะครับยิ่งแท่งเนี้ยนะครับของวันที่5เนี่ยช่วงเวลา 11 โมงเนี่ยนะครับ 11 โมงจนถึงกี่โมงนะ11 12 13 14 บ่าย 2นะครับนะฮะในกราฟ 4 ชั่วโมง อันเนี้ยมันอยู่ใต้เส้น SMA มันอยู่ใต้เส้น SMA 8 ก็เป็นการแบบ confirm ว่ามันเป็นขาลงครับ1 confirm นะครับ2 confirm 3 confirm อันนี้เป็นระบบ triple confirm ที่เราเคยพูดถึงกันในคลิปก่อนๆนะครับบางท่านที่มาใหม่ก็อาจจะยังไม่ทราบ ครับ โอเคผมขอกลับไปที่แท่ง candlestick แล้วกันนะครับ นะฮะ ก็ยังคง แล้วก็เคยพูดไว้แล้วนะครับว่า อะไรนะฮะ มันจะลงมาเนี่ยแถวแถวโซน Fibo เนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นต่อนะครับว่า มันจะเกิดสัญญาณการกลับตัวได้หรือเปล่าในโซน Fibo นะครับ โทษทีนะฮะขออภัย เดี๋ยว LUNA Classic วันนี้พูดถึงแน่นอนนะครับใจเย็นนะครับ นะฮะถ้ามันเกิดสัญญาณการกลับตัวขึ้นในโซน Fibo เนี่ยนะครับก็ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่น่าจับตามองครับแต่มันก็มีข้อแม้ว่ามันต้องเบรกนะครับ เบรกในช่วงของตัว เนี่ยแต่ละช่วงของ Fibo นะครับอันนี้ให้เป็นลักษณะของ แนวรับแนวต้านไว้เลยนะครับ เนี่ยฮะ 5.2 นะครับ 4.78 เนี่ยนะครับเนี่ยฮะ 4.32 เนี่ยประมาณนี้นะครับ เนี่ย ถ้ามันเป็นไปตามทิศทางลักษณะนี้นะครับ นะครับ แต่ถ้ามันไม่เกิดสัญญาณการกลับตัวในโซน Fibo ใช่ไหมครับ นะฮะมันก็จะไปเกิดใต้โซนเลย นะครับมันจะไปเกิดมันจะลงมาเยอะนะครับมันจะเนี่ย คือมันก็ยังอยู่ใน Fibo นั่นแหละครับนะฮะแต่ว่ามันอยู่ต่ำกว่าโซน ต่ำกว่า4 โทษทีต่ำกว่า 3.4 นะฮะ ไม่แน่ว่าก็อาจจะไป วนเวียนแถวแถวข้างล่างนี้ก็ได้นะครับ นะฮะแถวแนวรับล่างสุดเลย นะครับ นะไม่แน่ไม่แน่นะครับไม่แน่เดี๋ยวจะหาว่าผมมั่วอีก นะครับย้ำไม่แน่นะครับ ไม่แน่นะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เอาโอเคนะฮะ เปลี่ยนสีสักหน่อยนะครับจะได้ไม่สับสน ตัวทิศทางที่ได้คาดการไว้เนี่ย sideway ตัวนี้ไม่ได้ใช้ละนะครับเพราะว่าหวยมันออกมาแล้วว่าเป็นการลงนะครับ ไอ้ตรงนี้ไม่ได้ใช้นะครับนี่ฮะหวยมันออกมาแล้วว่าเป็นทิศทางลงครับ คือ sideway ไปได้สักพักหนึ่งแล้วก็มีการร่วงหล่น ครับตามทิศทางลูกศรสีแดงที่ผมได้ mark เอาไว้นะครับ step ต่อไปเนี่ยท่านก็ต้องรอจังหวะนี้นะครับเนี่ยตามทิศทางเส้นสีขาวหรือแนวโน้มทิศทางในลูกศรเส้นสีเหลืองนะครับว่า มันจะเกิดการกลับตัวในช่วงไหนช่วงสีขาวไหมหรือว่าช่วงสีเหลืองไหม นะครับ นะแล้วถึงจะ ค่อยค่อยเข้านะครับผม นะเดี๋ยวยังไงก็ตามกันนะครับ ก็ผมก็จะได้มาดูมอนิเตอร์บอกกันนะครับ โอเคทีนี้เนี่ยนะฮะ แต่ก็เชื่อว่าน่าจะยังลงได้ต่ออีกนะครับดูลักษณะจากโมเมนตัมหรือตัว แท่งเทียนเนี่ยมันมีการขึ้นมาเยอะแล้วอ่ะแน่นอนมันจะต้อง อย่างน้อยๆผมว่านะเดาๆนะครับเดาๆอยู่ราวๆแถวๆ 2.4 นะครับ 2.46 ประมาณเนี้ยแถวๆเนี้ยเนี่ยนะครับ2กว่าเนี่ยนะฮะ2 ต้นๆนะ 2.4 แถวๆเนี้ยนะครับผมไม่สามารถที่จะบอกได้แน่ชัดว่าเท่าไหร่นะครับ กะเอาราวๆนั้นหรือนะครับอาจจะต่ำไปกว่านั้นก็เป็นได้หรืออาจจะไม่ถึงก็เป็นได้นะครับมันเป็นการคาดการณ์ล่วงหน้า นะขนาดผมเคยคาด Ethereum ไปถึง3เท่าไหร่นะ 300,000 ก็ยังไม่ถึงนะครับ ถึงแค่ 160,000 เท่านั้นเอง โอเคนะครับนี่ก็สำหรับคนที่ถือยาว ก็ต้องรอนะครับ คนที่เล่นสั้นก็สามารถเล่นได้นะครับแต่ว่าก็ต้องเล่นด้วย time frame เล็กๆถ้าคนที่เล่นสั้นเนี่ย นะคนที่เล่นสั้นเนี่ยถามว่าจะมีโอกาส เข้าได้ ก็มีแต่ช่วงนี้นะครับ spot ไม่แนะนำแล้วกันนะครับ spot ไม่แนะนำแต่ถ้าเป็น future มันก็ลงมาเยอะแล้วว่า บากใจ ลำบากใจ กราฟราย15 นาที ลำบากใจนะครับ นะถ้าสมมติว่า ตัว ถ้า spot นะครับ ถ้าจะ buy ได้เนี่ย ก็ต่อเมื่อทำไมก็ต่อเมื่อมันไปตรงตามระบบ triple confirm นะครับ อันนี้ผมจะใช้แท่ง Heikin นะครับ ใช้แท่ง Heikin แล้วก็ทำไมฮะ ตัว RSI เนี่ยมันต้องตัดขึ้นเนี่ยฮะ เหมือนลักษณะเนี้ย นะครับ RSI อ่ะ ตัดขึ้นกับตัว SMA 14 นะครับ เช่นเดียวกับ Awesome Oscillator นะครับ ส่งสัญญาณเป็นสถานะสีฟ้านะครับ ทิศทางมุ่งขึ้นแล้วก็ตัดเส้น SMA 14 ที่เป็นสีเหลืองนี่นะครับ มันก็จะ confirm ถึงขาขึ้นได้ในระยะหนึ่งนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะฮะ และนะครับ และ ถ้าว่าด้วยตามระบบ Triple Confirm นะครับ และอีกอันนี้2 confirm และอันนี้ผมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้2 confirm และ confirm ที่ 3 ก็คือทำไมฮะ ตัวแท่งเทียนเนี่ยมันจะต้องเป็นฐานะสีเขียว และก็ไป อาจจะตัด SMA 8 เนี่ยอาจจะไปตัดผ่ากลางหรือตัด ตรงส่วนปลายก็ได้นะครับนะฮะหรือนะครับถ้าจะให้ confirm เลยเนี่ย ก็คือว่า สถานะของตัว ไอ ตัวแท่งเทียนเนี่ยนะครับมันเป็นสีฟ้าละ มันขึ้นอยู่ว่าใครจะตั้งสีอะไรสีไหนนะครับ ถ้า Heikin เนี่ย นะครับแต่ผมจะ set up เป็นสีฟ้ากับสีแดง ก็ มันจะต้องยืนอยู่เหนือเส้น SMA 8 นะถึงจะเป็นการ confirm ว่ามันขึ้นนะครับ ก็เล่นสั้น ได้สักระยะหนึ่ง นะครับ เจอสัญญาณการกลับตัวบนขาลงเมื่อไหร่ก็ค่อยออกนะฮะ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นแท่ง candlestick ก็ยังพอได้นะครับเห็นไหมฮะก็ยังได้เหมือนกันนะครับ ก็ยังได้เหมือนกัน ถ้าว่าได้ตามระบบ Triple Confirm นะครับ ก็ยังสามารถใช้ได้ โอเคนะครับ อันนี้ก็ให้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่จะเข้า spot นะฮะนี่มันกำลังจะลู่ตัดกันละ ก็ต้อง กำลังจะลู่ตัดกันก็อย่าเพิ่งเข้านะครับ รอให้มันตัดกันสมบูรณ์ก่อน นะครับ confirm 1 confirm 2 confirm 3แล้วจึงเข้าจะดีกว่าครับ โอเค มี3เงื่อนไข ทีนี้ เรามาดู แต่ไม่แนะนำให้ถือยาวนะครับ เพราะว่า แรงของขาลงยังมีอยู่นะครับ นะอาจจะเป็นเหมือนลักษณะนี้ก็ได้นะครับ ลงมาเสร็จใช่ไหมฮะลงมาอย่างรุนแรงเลย แล้วก็สวิงขึ้นสวิงขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็มีแรงเทขายเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดถือยาวเนี่ยจะตกเป็นเหยื่อก็ได้ อ่ะทีนี้เรามาว่าต่อที่ Luna C แล้วกันนะครับ Luna C เนี่ย ถ้าใช้ แท่งไอตัว Heikin เนี่ยดูไม่รู้เรื่องนะครับ แต่ของ Binance กราฟตัวเก่าจะดูรู้เรื่องนะครับกราฟตัวเก่าจะดูรู้เรื่อง แต่ว่าณตอนนี้ไอ้กราฟตัวเก่าของ Binance เนี่ยมันถูกถอดออกแล้วมันเอาเข้าใหม่ มันจะไม่เห็นช่วงนี้ละ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะใช้ของ Huobi เป็นตัวอ้างอิงนะครับ แล้วก็สลับมาใช้เป็นแท่ง Candlestick นะครับ แล้วก็ไอโซนตรงเนี้ยนะครับ นะโซนสีแดงที่ผม mark ไว้เนี่ยมันมีอยู่2มันมี2โซนนะครับคือโซน มันจะมีแดงชั้นนอกกับแดงชั้นในซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ของไอ้ Huobi เนี่ยผมไม่ได้ mark มาก่อนนะ ไอ้ตรงเนี้ยไม่ได้ จะเรียกว่าไงดีวะ คือไม่ได้ mark ก่อนที่มันจะเกิดอะไรนะ เกิดเวอร์ชั่นใหม่หรืออะไรเงี้ย นะครับ ของ Huobi ไม่เคยเลยนะฮะเปิดมาเนี่ยมันไม่มีโซนพวกนี้เลย เนี่ยมันเปล่าๆอย่างนี้เลยไม่มีโซนอะไรพวกนี้เลยนะครับนะฮะแต่ที่มันมีเพราะว่าผมนะครับ ไปย้อน <laughs> ดูคลิปตัวเองไปย้อนดูคลิปตัวเองของวันที่19นะครับ แล้วก็เคยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยว มันมีโซนที่ผมให้ความสนใจ ว่ามันต้องมาถึงแน่ๆครับก็คือเนี่ย มาย้อนดูว่าตัวเองพูดอะไรไปบ้างแล้วก็อะไรนะโซนที่ตัวเองให้ไว้เนี่ยคืออะไรมัน มีค่า ในราคาเท่าไหร่ นะครับเพื่อที่จะมาเอามาทำไมนะเอามาวาด ใหม่ ในกราฟของ Huobi นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยในคลิปของวันที่19เนี่ยผมบอกว่า มันมีโซนเนี้ยคาดว่ามันต้องมาถึงแน่นอนนะครับใครที่อะไรนะอยากเข้าบายนะอย่าพึ่งเดี๋ยวมันต้องมาถึงแน่นอน นะครับ หรือจะบายก็ได้นะก็จะเก็บก็ได้นะก็แล้วแต่นะครับ ก็ไม่ว่ากันครับเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เคยพูดไว้ก่อนหน้านั้นในคลิปของวันที่19นะครับ19พฤษภานะครับ ก็ประมาณกลางๆเดือนที่แล้วครับ ทีนี้ แต่ในคลิปเนี่ยผมก็ ทำไมฮะ พอมันเฉลยมาแล้วเนี่ยว่ามันทำไมว่า ขออนุญาตเล่าย้อนนิดนึงนะครับว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันลงมานะครับแล้วมันไม่ถึง นะครับก็ยังบอกกับตัวเองเลยว่าเนี่ยผมอาจจะคลิปถัดมาเนี่ยมันลงมามันไม่ถึงมีการสวิงกลับก็เลยบอกกับตัวเองว่า สงสัยเนี่ยไอสิ่งที่ผมคิดเนี่ยคงจะผิดแล้วล่ะอาจจะไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะครับที่ไหนได้ มันก็ ไม่เชิงนะไม่เชิงว่าจะถูกต้องซะทีเดียวนั่นแหละแต่ว่าทำไมนะก็ มันมีความถูกอยู่บ้างแต่มัน ก็แล้วแต่ว่าใครจะให้น้ำหนักเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ละกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้จะไม่ได้เป๊ะซะทีเดียวนะครับจะไม่ได้เป๊ะซะทีเดียวแต่มันก็ลงมาแหละ นะตอนนี้มันลงมาแล้วนะครับมันลงมาแล้ว ประมาณช่วง กลางๆเดือนเนี่ยประมาณ เนี่ย19ที่ผมวิเคราะห์ใช่ไหมเนี่ย19นะครับ19ที่อัดคลิปลงเสร็จแล้วมันลงมาเนี่ย21ปุ๊บ22มันดีดขึ้นเลยผมก็เลยบอกว่าใส่เนี่ยผมคิดผิดแล้วล่ะ ที่ไหนได้ นะครับสุดท้ายมันแหย่เข้ามาในโซน แหย่เข้ามาในโซนดีดกลับขึ้นไปนะครับลงมาแล้วก็มาแหย่เข้าในโซนอีกรอบนึงทีนี้เนี่ย ของ Luna C เนี่ยเราจะเอายังไงนะครับบางคนยังติ่งหน้า C อยู่ ขออนุญาตนะครับกี่ซดกาแฟหนึ่ง ซดกาแฟตอน 5 โมงเย็นเนี่ย นะครับ ของ Luna C คือตอนนี้นะครับ ไอ้เจ้าอะไรนะ โมเมนตัมของ Awesome Oscillator มันกำลังจะลู่ตัด เห็นไหมครับสถานะมันเป็นสีแดงแล้วมันกำลังจะลู่ตัดตัวเส้นค่าเฉลี่ย นะครับถ้ามันลู่ตัดได้เนี่ยมันก็จะเป็นการ confirm นะครับถ้าพูดถึงตัว indicator นะก็จะเป็นการ confirm ว่า อนาคตข้างหน้าเนี่ยมันร่วงหล่นแน่นอนครับแต่ว่า confirm ตัวเดียวเนี่ยเราจะไม่ฟันธงนะครับนะฮะเราจะมาดูในส่วนของตัว ดูยาก ในส่วนของตัวนี้ครับตัว RSI นะฮะ ทีนี้เนี่ย ตัว RSI เนี่ยนะครับมันลงมาต่ำมากๆเลยนะครับคือลงมาถึง9นะฮะค่าของมันเนี่ยอยู่ที่ 9.08 แล้วก็สวิงกลับมาใช่ไหมฮะ สวิงกลับขึ้นมามาตัดกับเส้นค่าเฉลี่ย ถ้าตัดในลักษณะเนี้ยคือมันเป็นทิศทาง ของการที่จะขึ้น นะครับ นะมันเป็นทิศทางการที่จะขึ้นแต่ว่าแรงขาขึ้นเนี่ยมันยังไม่ส่งผล มันก็จะไปย้อนแย้งกับอีตัว โมเมนตัมของ Awesome Oscillator ถ้ามันย้อนแย้งกันเนี่ยนะครับ ถ้ามันไม่สอดคล้องกันเนี่ยถ้ามันย้อนแย้งกันเนี่ยมันก็จะเป็นภาพของการที่ sideway นะครับหรือไม่แน่นะฮะต่อไปข้างหน้าเนี่ยนะฮะ มันอาจจะ ลู่เข้าหากันจนกระทั่งตัว เส้น RSI เนี่ยครับมันตัดลงกับตัวเส้น SMA 14 อีกก็เป็นได้แต่มัน ผมว่า มันน่าจะเป็น ไม่รู้สิมันลงมาเยอะอะนะครับนึกภาพออกไหมฮะ คือถ้าตาม หลักเลยนะถ้าตามหลักเลยนะคือถ้าตัว โมเมนตัม RSI เนี่ยนะครับ เนี่ยนะฮะมันจะมีโซน อยู่3โซนนะครับ ก็จะมีโซน ถ้าโดย setup โดยทั่วไปเนี่ยมันจะเป็น70กับ30นะครับ Overbought จะเป็น 70 นะครับ Oversold จะเป็น 30 นะฮะมากกว่า 70 เป็นต้นไปเนี่ยแสดงว่ามันมีการซื้อเยอะนะครับ นะแล้วมันก็จะเกิด สัญญาณบางอย่างที่เมื่อซื้อเยอะแล้วเนี่ยมันจะต้องมีแรงเทขายลงมานั่นคือ overbought นะครับก็คือเส้นเนี่ยนะครับมันเนี่ยเห็นไหมฮะ อันนี้จะมันแสดงขาขึ้นเลยนะครับเนี่ยเส้น RSI เนี่ยมันอยู่ เหนือ 70 นะครับนี่เห็นไหมฮะมันก็คือ overbought ละนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีแรงเทขายลงมาจนกระทั่งมันลง จะไปหากราฟช่วงนี้ เจอละนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะคือมันเยอะมาก แรงซื้อเนี่ยมีเข้ามาเยอะมาก เสร็จแล้วพอมันเยอะเข้ามามากใช่ไหมครับมัน overbought ไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวบ่งชี้นะครับ ว่ามันเกิดการ overbought แล้วเดี๋ยวมันจะเกิดการ แรงจะเกิดแรงเทขายขึ้นละนะครับเนี่ยฮะก็จะเป็นประมาณลักษณะนี้เช่นเดียวกันกับตัว oversold zone นะครับ oversold zone เนี่ยผมจะให้ดูตรงไหนดี ในอย่างเนี้ยมันมาแตะเกือบโซน oversold zone นะครับ oversold zone ก็คือมีแรงเทขายเข้ามาเยอะนะครับมันก็ต้องมีการดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับ นี่ธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้ลักษณะนี้แต่ถามว่า มันเป็นลักษณะเนี้ย นะครับมันจะมีการดีดตัวขึ้นไปไหม มัน ตอบได้ยากนะ ช่วงสถานการณ์แบบนี้ นะครับเพราะว่า ยากจริงๆยากจริง มันควรที่จะขึ้นมันควรที่จะขึ้นได้แหละ ถ้าว่าตามด้วย technical indicator นะครับถ้าพูดถึง RSI เนี่ยมันควรจะขึ้นได้แล้ว คุณลงมาเยอะแล้ว นะคุณน่ะลงมาเยอะแล้วนะครับ ว่าคุณควรที่จะขึ้นได้แล้วทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ แต่ณตอนนี้ ไอ ทฤษฎีอะไรแบบนั้นเนี่ยภาพแบบนี้ใช้ไม่ได้เลยนะครับ มันใช้ไม่ได้เลย ฉะนั้นเนี่ยคนที่ จะถือยาว นะครับ ไปไหนแล้วล่ะ ผมเอาผิดตัวป่ะ อ๋อใช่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  มันเล็กจัดสเกลมันเล็กจัด เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้ออกนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาท่าน โอเค เนี่ยฮะ นั้นลงก็ยังลงต่อได้อีกนะครับ แล้วลงก็ยังลงต่อได้อีก เอาเส้นเทรนมาลาก ลงต่อได้อีก แต่ว่าทำไมครับ ผมเอาเส้นเทรนเป็นสี ขาวแล้วกันนะครับ หนาหน่อยนะฮะ ภาพของการขึ้นนะครับ นะฮะ มันจะ อันนี้มันจะ เอาภาพของการขึ้นก่อนนะครับเอาภาพทิศทางของการขึ้นก่อนเดี๋ยวผมจะได้ไม่พูดอะไรให้มันสับสน คือมันจะต้องลงไปนะครับไม่รู้แหละว่ามันจะไปอยู่ช่วงไหนของโซนนะครับหรือว่าจะไปสัมผัสแนวรับหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่ที่แน่ๆมันจะต้องเกิดภาพการ กลับตัวเป็นขาขึ้น นะครับกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วสามารถที่จะเบรกเส้นเทรนตรงนี้ไปได้นะครับ เบรกแนวต้านหรือเบรกเส้นเทรนออกไปได้ ลักษณะเนี้ย ค่อยเป็นการ confirm ว่าขึ้น ครับ ถามว่าถ้าเป็นภาพลักษณะนี้นะครับแล้วเราจะไป buy ช่วงไหนล่ะเพราะว่าตรงเนี้ยเลยภายใต้เส้นเทรน เราไม่มีความแน่นอนอะไรขึ้นเลยไม่มีความชัดเจนอะไรขึ้นเลย สิ่งที่ ถ้ามันเกิดภาพนี้นะฮะสิ่งที่เราทำได้คือ เรารอให้มันขึ้นอาจจะไม่ได้ราคาดีสักเท่าไหร่นะครับเรารอให้มันขึ้นไปก่อน ครับเบรกแล้วไม่ใช่ว่าเข้าเลยนะครับเรารอให้มันขึ้นไปก่อนนะครับแล้วมีการย่อตัวลงมา ถ้า ฟังผมให้ดีๆนะครับถ้าสมมติว่า มันมีการ ย่อตัวลงมานะครับมาแตะที่แนวรับ นะครับแนวรับแล้วมีการสวิงขึ้นโอเคนี่คือจุดเข้า นะครับ หรือ เพราะผมไม่รู้เนี่ยว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงครับ แต่คร่าวๆประมาณหรืออย่างนี้ฮะ ภาพที่สองนะครับ เนี่ยมีการมาแตะที่ แนวรับ นะครับ อาจจะมาสวิง ขึ้นถึงตรงแนวต้านตรงนี้เป็นแนวต้านก่อนนะครับลงมาปุ๊บทะลุไป ลงมาตรงนี้ก็จะกลายเป็นแนวรับแล้วนะครับ อย่าสับสนนะครับ ไอ้ตรงเท่าไหร่เนี่ย9983อาจจะไม่ใช่ตรงนี้ก็ได้นะในภาพความจริงอันนี้ผมสาธิตให้ดูตัวอย่างครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเข้า ประมาณนี้ครับ แนวจะประมาณนี้แต่ไม่ได้แบบว่าเป๊ะๆซะทีเดียวแต่แนวจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวครับผมว่าคุย นะครับ รอก่อน แต่ก็LUNA ตัวเก่าเนี่ยก็ เห็นข่าวๆเขามีอะไรนะฮะเหมือน โดควอนใช่ไหมเขามีอะไรนะ ปุ่มฟังก์ชันบางอย่างที่สามารถที่จะ reset ไม่รู้เขา เขาจะใช้จริงหรือไม่จริงหรือว่าเขาแค่แบบว่า นะเราก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็มีความเสี่ยงอยู่กันนะฮะสำหรับตัว Luna C เพราะฉะนั้นข้อแนะนำที่ทำได้ก็คือว่าอย่าใช้เงินเยอะ อย่าลงเลยไอ้เงินหลักแสนหลักหมื่นเนี่ยอย่าเลยนะครับ เอาที่ท่านเสียได้อะ สมมติว่าท่านมีอยู่10,000เงี้ยท่านยอมเสียได้ 2,000 แล้วถ้ามันเกิดสัญญาณการกลับตัวสมมติว่านะครับสมมติว่า ถ้าท่านใจร้อนน่ะ วัยรุ่นใจร้อนอยากจะเข้าก่อนอ่ะมันมาเข้าตรงนี้นะครับคือรอให้มันมีการกลับตัวขึ้นมาก่อนแล้วท่านมาเข้าตรงจุดเนี้ยนะครับโอเคท่านเข้าก่อนก็ได้นะครับท่านสละไปละ 2,000 เนี้ยยังโอเคยังพอรับได้ นะครับ ยังพอรับได้ถ้าท่านยอมสละ 2,000 นะครับพูดถึง แล้วแต่ความเสี่ยงแต่ละคนมันรับได้มากน้อยไม่เท่ากัน ครับประมาณ นะประมาณ ตอบยากในการที่ เราจะมาดูซิว่า ถ้ามันลงถ้าเราใช้ฟิโบเนี่ย ถ้าเราใช้ฟิโบลากเราจะรู้ไหม <laughs> เราไม่รู้เลย โซนมันอยู่เหนือไปกว่ามากเลย มันจะต้อง โอเค ไม่ได้ครับไม่ได้ เนี่ยแหละเฝ้ารออยู่ในโซนที่ผมว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้โซนไปนะครับ เพราะว่า ผมยังไม่ได้ให้โซน หรือถ้าไม่ทัน ก็ไปย้อนดูในคลิป วันที่19ก็ได้นะครับ19พฤษภา โซนที่ผมให้เนี่ย ผมจะไม่พูดตัวศูนย์ที่อยู่หลักหน้านะมันจะเป็น หลักทศนิยมเนี่ยจะเป็น0 4ตัวนะครับ อันนี้เป็นหลัก นะครับ ผมจะพูดแต่อันหลังนะครับ บนสุดอยู่ที่8821นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่1624อันนี้เป็น ชั้นนอกนะครับชั้นนอกส่วนชั้นในสุดเนี่ยมันเป็นโซนทับซ้อนนะครับ โซนชั้นในสุดเนี่ย ก็จะอยู่ที่6765นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่3749นี่ครับประมาณนี้นะ ประมาณนี้ นะต้องรอให้มัน เกิดสัญญาณการกลับตัวที่มันชัดเจนขึ้นก่อนนะครับ เราถึงเข้าใครเข้า ก็ ใครเข้าไปแล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับรอถัว ครับรอถัว เหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ใช่กราฟ Binance เพราะว่ามัน คือเขาถอดออกไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วกลับเข้ามาใหม่พอกลับเข้ามาใหม่เนี่ยมันไม่เห็นของเก่าไงครับ มันไม่เห็นของเก่าอันนี้ Binance เนี่ยเดิมทีเนี่ยผมใช้ตัวอะไรนะผมใช้เป็น LUNA BUSD นะครับ ที่จะใช้วิเคราะห์ LUNA เนี่ยเป็นของ Binance ด้วยนะครับ แต่ว่ามันไม่เห็นของเก่าอ่ะ ก็เลยทำอะไรไม่ได้ นะถ้าเห็นของเก่ามันจะ มองได้ทะลุปลุกโปร่งมากกว่า โอเคนะครับ ก็หวังว่า แผนและแนวทางในการเทรดกลยุทธ์ต่างๆมันก็คงจะเป็นประโยชน์กับท่านนักลงทุนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาด แผนในการเทรดอย่างนี้นะครับกลยุทธ์ หรือแนวทางดีๆอย่างนี้ทุกวัน ทุกวันไหม อาจจะไม่ทุกวันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย